ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาเตารีดไอน้ำยี่ห้อ Simplus มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตัวใหญ่มากแล้วก็สูงมากด้วยนะครับ สูงน่าจะประมาณเมตรหกสิบถึงเจ็ดสิบได้เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ฐานแข็งแรงดูหนักแน่นดีนะครับสำหรับตรงนี้ก็ดูมือผมนะ นี่นะครับค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Garment Steamer กล่องมาแบบนี้เลย สำหรับตัวสเปคเป็นยี่ห้อ Simplus นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังวัตต์อยู่ที่ สองพัน วัตต์ โอ้โห ดูท่าทางจะเปลืองแต่ไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วเขากินไฟเท่าไหร่ เดี๋ยวมาวัดกันดูนะครับ ขนาดแพ็กเกจก็ค่อนข้างใหญ่เป็น model จี ที เจ เอช ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ หลังจากที่ประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกล่องจะมีตัวฐานมา แล้วก็มีตัวขามาเรียบร้อย เราเอาขามาสวมใส่แบบนี้ได้เลย ตัวนี้สามารถใส่สลับข้างได้ไม่เป็นไร เขาพับด้านเดียวกันนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้ จะมีสายไฟออก จะมีช่องปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ส่วนตัว กระบอกน้ำหรือถังเก็บน้ำเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร โดยที่ตรงนี้จะมีเป็นสวิตช์กดแล้วไหลอยู่นะครับ การเติมน้ำเราจะต้องหมุนจุกนี้ออกแล้วเติมท่านี้ แล้วก็คว่ำลงแล้วก็ใส่ น้ำจะออกไปด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน สำหรับการใช้งานก็น่าจะไม่ยุ่งยากนะครับ บริเวณนี้จะเป็นท่อหมุนได้ผมหมุนเข้าไปแล้วนะครับ ขึ้นมาคุณจะหมุนให้สายอ้อมมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้ หรือจะด้านหน้าก็ได้ แต่ผมอ้อมด้านหลังรู้สึกว่ามันลงตัวกว่านะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นที่ปะทะ เราเอาเสื้อหรือผ้ามาแขวน เราก็รีดไป แต่รู้สึกว่าตรงนี้เวลารีดเนี่ยเขาจะสั่นนิดนึงนะครับ คุณก็ต้องหาถ้าเป็นไปได้หาอะไรมาดามด้านหลังไว้ เพื่อกดจะได้ไม่สั่นแบบนี้นะครับ ตัว steamer สายค่อนข้างสวย แล้วก็บริเวณนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากเลย แล้วก็บริเวณนี้จะมีที่ห้อยผ้าห้อยเสื้อด้วยนะ สามารถแกะได้ ตัวนี้คุณประกอบเข้าไปกดเข้าไปนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้เป็นก้านพลาสติกแข็งแรง สามารถที่จะห้อยตรงนี้ได้ด้วยนะครับ บริเวณนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูลงตัวแข็งแรงดี แต่ก็อย่าลืมนะ คุณอย่าลืมแกะตัวพลาสติกด้านหน้าตรงนี้ออกนะครับ คุณจะต้องแกะตรงนี้ออกด้วย เขาใส่กันรอยมาให้กันเป็นสนิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นสแตนเลสค่อนข้างที่จะ สวยแล้วก็เรียบน่าจะช่วยกระจายความร้อนได้ดีนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังบริเวณนี้ คุณก็เอามาเสียบท่านี้เลย เขาจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ สลักเสียบลงไปได้ง่ายๆ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะใช้ steamer ได้แล้วนะครับ การรีดผ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ ในการเติมน้ำด้านหลังแนะนำเป็นน้ำกรองหรือน้ำที่มีฝุ่นน้อย เพื่อที่จะลดตะกันที่อาจจะเกิดขึ้นในเครื่องนะครับ ให้คุณหมุนตรงนี้ออกมา แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ ความจุของเขาคือประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้เต็มพอดีนะครับ เหลือพื้นที่อีกนิดหน่อย เนี่ยครับ ค่อนข้างเกือบเต็ม แต่ก็ดูเหมือนใส่ได้อีกนะ แต่ผมก็น่าจะใส่ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ คิดว่า อ่า โอเค หลังจากที่เราคว่ำลงแบบนี้ ก็ไม่ไหลออกนะครับ มีตัวสลักกันน้ำไหลออกอยู่แล้ว อ่า โอเคนะ พอเราใส่ลงไปเหมือนกับน้ำจะไหลลงไปที่เครื่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์เครื่องพร้อมทำงานครับ เปิดเครื่องครับ โอเค จะมีไฟสีฟ้าขึ้น จะเป็นแค่ on กับ off นะครับ off อยู่ด้านล่าง on อยู่ด้านบน หลังจากที่เปิดแล้วก็มาดูด้านบนครับ หลังจากที่เปิดแล้วก็จะมีไอน้ำออกมาทันทีนะครับ ไอน้ำออกมาจะเห็นตรงนี้ จะมีไอน้ำนะครับ ไอน้ำขึ้นมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม โอ้ มาแล้วครับนี่ครับ จะเห็นว่าไอน้ำมาแล้ว มาทันทีเลยนะครับ สองพัน วัตต์นี่เร็วมาก พุ่งขึ้นมาชัดๆเลยนะครับ ดูจากเงานะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ผมจะวัดกระแสไฟแล้วก็กำลังไฟที่เขาใช้ไว้ให้ด้วย จะดูว่าประหยัดหรือเปลืองแค่ไหนนะครับ ผมจะเปิดเครื่อง เครื่องทำงานแล้วนะครับ มาดูกำลังไฟ โอ้กินไฟเยอะมาก สองพัน วัตต์เต็มๆเลยครับ แบบนี้เปลืองไฟแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดจะซื้อเครื่องนี้นะครับ เขาจะกินแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สองพัน วัตต์เต็มๆ ตลอดเวลาถ้ายิ่งรีดนานยิ่งเปลืองนะครับ ก็ลองดูว่าขนาดนี้เนี่ยคุณจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูนานๆว่าเขากินไฟกี่บาทนะครับ เขามีถุงมือแล้วก็แปรงมาให้ด้วย แปรงสวมปลายเอาไว้ปัดขนแบบนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะโอเคหรือเปล่า แล้วก็ตัวถุงมือเข้าใจว่าเอาไว้สวมมือซ้าย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอ้น้ำโดนมือนะครับ แต่มันก็ไม่ถนัดนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันมันดูแปลกๆนิดนึง แต่บริเวณตรงเนี้ยก็ร้อนนะ บริเวณที่เป็นตัวจับมือจับตรงเนี้ยมันก็ร้อน ผมคิดว่าน่าจะมีถุงมือทั้งสองฝั่ง แต่เขาแถมมาตัวเดียวเนี่ย มันกันร้อนได้โอเค สบายมากๆนะครับ ถ้าคุณลองรีดแบบเนี้ย โอ้โอเคเลย เรียบเร็วมากนะครับ แต่ก็ต้องดูว่ากำลังไฟสูงขนาดนี้มันจะทำให้เปลืองไฟหรือเปล่า ลองมาดูกันยาวๆนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ดีง่ายแล้วก็สวยดีแหละนะครับ โอ้ ดูดีมากเลย เรียบแบบว่าใช้งานได้รวดเร็ว เรียบรวดเร็วครับ มันเป็นไอน้ำอย่างเดียวมันก็จะ เรียบเร็วแล้วก็ มีไอน้ำนิดหน่อยบริเวณที่เขาปะทะเยอะๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะคลี่ผ้าได้เยอะพอสมควรนี่ครับสามารถที่จะช่วยให้ยับน้อยลงคลี่เนื้อผ้าออกมากรณีที่ บางตัว รีดแบบเตารีดธรรมดาไม่ได้มันจะขึ้นเงาก็คงต้องเป็นเครื่องรีดไอน้ำแบบนี้นะครับ เตารีดไอน้ำแบบนี้ทำให้เนื้อผ้าไม่เป็นเงากับเสื้อผ้าบางชนิดแต่ก็มันจะจับจีบไม่ได้ลองดูนะครับว่าตัวนี้เหมาะกับเสื้อผ้าคุณหรือเปล่าคุณสามารถตัดสินใจได้นะครับผมก็ ซื้อมาใช้งานกับงานบางงานก็รู้สึกว่าโอเคนะครับกรณีที่เราเปลี่ยนก็ถอดมาแล้วก็ห้อยลองรีดด้านหลังครับ ผมจะลองรีดด้านหลังให้ดูตอนนี้ด้านหลังยับยับนะครับลองดูว่าเขาจะเรียบ ขนาดไหน อ่านี่นะครับเรียบเร็วเลย ค่อนข้างใช้งานได้เร็วดี กับ สองพัน วัตต์ นี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเปลืองไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เท่าที่ดูโอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ รีดไปแค่ครึ่งตัวเดี๋ยวมาดูน้ำกันว่าน้ำจะหมดไปมากแค่ไหนนะครับ หลังจากปิดเครื่องรู้สึกว่าเขายังไม่ดับสนิทนะครับมีการกินไฟอยู่ประมาณเจ็ดร้อยวัตต์ เล็กน้อยประมาณห้าวินาทีเพื่อไล่ความชื้นออกจากด้านในนะครับคิดว่าน่าจะออกแบบมาให้เป็นประมาณนั้นนะครับ รู้สึกว่าท่อร้อน น่าจะมีความร้อนส่งมาจากด้านล่างทำให้ท่อตรงนี้ร้อนนิดหน่อย ตัวนี้ก็โอ้ร้อนมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อยางที่หุ้มกันร้อนมาทำให้รู้สึกว่าร้อนน้อยหน่อยถ้าเกิดไม่มี ตัวหุ้มด้านนอกน่าจะร้อนพอสมควรนะครับไอ้น้ำขึ้นมาโอ้โหตรงนี้ร้อนร้อนไอ้น้ำขึ้นมาตรงนี้ส่วนน้ำนะครับพร่องไปนิดเดียวไม่ได้เยอะนะครับ ก็สามารถใช้งานได้สบายๆยาวๆนะครับแต่คิดว่า ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำที่หายไปแล้ว น้ำทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ลิตรคิดว่าน่าจะได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว แค่นั้นนะครับต้องเติมน้ำบ่อยๆก็ลองตัดสินใจดูครับผมเพียงแค่ซื้อสินค้ามารีวิวเอง ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตอบว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับรู้สึกว่ามันเปลืองไฟแต่รวมๆก็ใช้งานดีกับงานด่วนๆที่ต้องรีบนะครับสำหรับผมส่วนตัวก็ยังตอบไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปของร้านค้าที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ